ทดสอบทดสอบทดสอบ ไม่น่าเชื่อนะว่านายพรานจะจับนางมโนราได้นะ ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มแอโรบิกบ้านทับใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้สวยสดงดงามในธีมสีม่วงดำนะครับ
นะชาลีตี โออาโอเอ รึกลือลึกลือชัยยาชัยยาสิริโภคานามาสโย ว่ายกตาพรานบุญผู้เก่งกาจทั่วโลกธาตุไม้ใครเทียบทั่วโลกธาตุไม้ใครเทียบทั่วโลกธาตุไม้ใครเทียบจะสิ่งสาราสัตว์ชนิดไหนถ้าตั้งใจเป็นต้องได้ไม่ให้เยียบ ถ้าตั้งใจเป็นต้องได้ไม่ให้เยียบถ้าตั้งใจเป็นต้องได้ไม่ให้เยียบ ดวงลาภบาทปราบได้เรียบนับว่าเนียบว่าใครในโลกา เรียกว่าใครในโลกา นับว่าเรียกว่าใครในโลกา จับนางโนรามาถวายทำให้ได้บำเหน็จไม่ต้องราคาทำให้ได้บำเหน็จตั้งราคาทำให้ได้บำเหน็จตั้งราคาได้เป็นเจ้าเมืองหนึ่งตามบัญชาสุกุราว่าใครในปัตตภีสุกุราว่าใครในปัตตภีสุกุราว่าใครในปัตตภีถึงแม้นเป็นพรานก็เป็นพรานใจบุญนุ่มเอ่ยสาวเอ่ย ว่าถึงแม้นเป็นพรานก็เป็นพรานใจบุญใจมีคุณไปในด้านปราณี ไปในด้านปราณีใจมีคุณไปในด้านปราณีน้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลคนดีชอบคนทีมีศีลมีธรรม มีศีลมีธรรมชอบคนทีมีศีลมีธรรม วันโกนวันพระลบพระเบียดเบียนจิตนิ่งเนียนความชั่วไม่คลัง จิตนิ่งเนียนความชั่วไม่คลังจิตนิ่งเนียนความชั่วไม่คลัง เอินขอไรต้องดังใจทุกครั้งช่วยคูณคำลูกหลานทุกทุกคน ลูกหลานทุกทุกคน ช่วยคูณคำลูกหลานทุกทุกคน ตาพรานบุญมันนุ่นกลับรับไหว้วัดยางใหญ่อำเภอตาซาลา ให้ลูกหลานตาพรานทุกคนถูกแทงหนมีแต่ลาบมา ให้เหมามีสีทุกทุกคราปีหนึ่งมางานไหว้ตาหนึ่งที โภคานะมาสโยตารำโชก้อนสโยสุขี ให้ทุกคนลาพ้นเหมามีโชคดีที่สุขรวยเงินรวยทอง โอ้ว่าให้ทุกคนลาพ้นมั่งมีโชคดีที่สุขรวยเงินรวยทองลูกหลานเอ้ย
ครับที่จบลงไปนะครับก็เป็นการแสดงในชื่อชุดพรตาพรานบาสโลผสมผสานท่ารำวัฒนธรรมภาคใต้นะครับ โดยกลุ่มแอโรบิกบ้านทับใหม่นะครับ และก็ กลุ่มมโนราตัวน้อยๆนะครับ จากคณะมโนราน้องกิ๊กอำนวยศิลป์นะครับ สวยสดงดงามไม่มีใครรำผิดแม้แต่คนเดียวเลยผมสังเกตเมื่อสักครู่นะครับขอบคุณพี่ๆขอบคุณคณะนางรำทุกคนนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานและก็คณะกรรมการจัดงานได้ถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรตินะครับกับคณะนักแสดงด้านหน้านะครับสักหนึ่งรูปเก็บไว้เป็นความประทับใจนะครับ ให้กับนักแสดงทุกคนนะครับก็เรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มแอโรบิกบ้านทับใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้สวยสดงดงาม